ก็สวัสดีท่านผู้ชมที่นานากันทุกท่านนะครับผมนี้ผมในโคม X โฟร์ อีกเช่นเคยนะครับนี่ก็มาเกมโรม่าอีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมจะมาเล่นเบสเจ็ดสิบห้ากับงบห้าร้อยบาทกันในวันนี้นะครับผมจะเป็นไงก็ไปดูกันเลยโอ้โห พระเจ้าโบนัสแตกครับผม เปิดมาก็โบนัสแตกเลยครับ เดี๋ยววันนี้จะมาฟันสิงโตกัน ต้น โอ้โหดูครับผมเดี๋ยวผมจะมาบอกเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับผม ก็คือนะครับถ้าเปิดมาเป็นแบบนี้นะครับให้คุณนะครับฟันตรงที่เป็นโล่เลยครับผม เมื่อกี้โล่อยู่ตรงกลางนะครับนี่เห็นไหม มันจะได้ดาบนะครับผมถ้าเปิดมาเป็นแบบผมนะแล้วก็ฟันตรงโล่เหมือนเดิมครับผม นี่ดูครับดูดู นี่เป็นไง โอ้โหแจ่มแมวครับผม เมื่อกี้โล่ที่ผมเห็นนะครับอยู่ตรงไหนวะน่าจะตรงกลางนะครับ นั่นไง โดนครับผมสวย เมื่อกี้นะครับโล่อยู่ตรงกลางนะครับแล้วก็ดูดีๆนะครับผม แต่มันฟันเราแล้ว ตรงกลางครับผม โอ้โหโล่มาไม่เป็นไรครับผม และตรงนี้นะครับให้เราฟันตรงที่มันเป็นสองดาบของตาที่แล้วนะครับอันนี้อาจจะงงๆนิดนึงนะครับนี่ไงโดนดิ โดนครับผมโอ้โหสามพันเก้าครับ โอ้โห พระเจ้าสิงโตโดนผมฟันแหลกเลยครับผม step แรกเลยนะครับผมถ้าคุณเปิดมาแล้วคุณฟันโดนครับตาต่อไปนะครับให้คุณฟันตรงที่มันเป็นโล่นะครับผม รับรองนะครับว่าได้แน่นอนนะครับห้าสิบห้าสิบแล้วกันนะครับผมมันก็อยู่ที่ดวงคุณด้วยแหละก็ลองเอาไปใช้ดูนะเผื่อใครแบบ ได้ฟันโบนัสสิงโตเงี้ยก็ลองไปฟันกันดูครับผม โอ้โหเฮ้ย เมื่อกี้มันให้เยอะแล้วเลยมันเลยไม่ให้แล้วล่ะดูดิโอ้โหไม่ไหวอะไรเงี้ย สวยครับผมโลได้ โอเคครับผมถึง free spin ไม่เข้านะครับแต่ได้ฟันสิงโตก็ถือว่าโอเคแล้วครับตอนนี้ ถ้าได้ประมาณนี้นะครับเลิกได้เลยนะครับผม ย้ำนะครับว่าเลิกได้เลยนะครับไม่ต้องเล่นต่อแล้วเดี๋ยวผมขอไปต่ออีกสักนิดนึงแล้วกัน เผื่อจะได้สัก ห้าพัน นะครับ auto สิบครั้งเลยครับผมเดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้หรือไม่ หรือไม่ได้ โอ้โหสิงโตได้ครับผมนานๆทีจะเห็น จัดมาเรื่อยๆครับผม ดูเหมือนว่า auto จะไม่ช่วยอะไรเลยนะครับ อือหือ โลได้ครับผมมาอีกทีดิ โอ้โห free spin ไม่ ไม่เคยเกินเกินขีดสามเลยครับตอนเนี้ย เต็มที่แค่สองขีด โอ้ สวยครับได้ใจกันด้วย เยี่ยม ได้อะไรอีกไหม ไม่เอ้ยได้องุ่นครับผมขออีกทีเดียว โอ้โหไม่ได้ไม่เป็นไร ยังเหลืออีกสองครั้งครับผมสำหรับหมุน auto นะครับอันนี้ auto นะครับผมไม่ใช่ ไม่ใช่แบบ free spin นะครับผมดูดีๆนะครับ สูงผมก็ไม่มีแล้วมากครับผม auto เหมือนเดิมเลยนะครับ เพราะผมชอบสาย auto อยู่แล้ว มาครับผมอีกสิบตา โอ้ยมันหน่วงกว่าเกม ถ้าเกมหน่วงนะครับไม่ต้องกลัวเลยครับผมไม่ได้อยู่แล้วนะครับเห็นไหม ห้าตาเนี่ยไม่ได้เลยเลยเพราะว่าเกมมันหน่วงนะครับเฮ้ย ทำเป็นเล่นไป โอ้มันได้ตายเนี่ยนะ โอ้ได้ได้โล่ครับผมสวยโอ้แต่ได้แบบนี้ผมก็ไม่ผมก็ไม่ไหวนะครับมันเสี่ยงเกินไปนะครับ โง่ดูดิแทบหมดอะ ยังดีนะมันมาให้ตาตาสุดท้ายพอดี โอ้โหต้องหมุนเองแล้วครับผม ไม่ไหวแล้ว auto มันเล่นเราสักขนาดนี้เลย เกินไป อืมมันไม่ต่อเนื่องเลยครับผมที่ผมสังเกตได้นะคือมันมีความหน่วงนะครับแล้วก็แบบน่าจะเป็นช่วงเวลาที่คนเล่นเยอะด้วยแหละ ผมเล่นเป็นเวลาประมาณทุ่มครึ่งนะครับผมเวลาประมาณนี้เลย เวลาทุ่มครึ่งนี่เขาว่าแตกหนักจะจัดใหญ่เลยนะครับ ถ้าจะจริงนะครับแต่ว่าถ้าช่วงเกลือเมื่อไหร่ก็ ต้องยอมรับสภาพให้ได้นะครับผม มา จะขึ้นไหมเนี่ยวันนี้ อือดูท่าจะขึ้นยากแล้วครับผมสำหรับวันนี้มา auto สิบครั้งสุดท้ายครับผม ขอให้ได้ขอให้โดน โอ้ยสวยครับได้ไหม โอ้โหมันชอบขัดตลอดเลย พระราชาเนี่ยขัดตลอดเลย สวยครับโอ้โห โอ้โห big win เลยครับอือหือ สวยครับเอาแค่ auto หมดพอครับผมวันนี้ผมผมคุ้มแล้ว เอาแค่ auto หมดพอ สวยแล้ววันนี้ วันนี้ได้เล่นครับผม อุ้ยห้าแถวบ่อยมาก มีอะไรสวยกว่านี้อีกไหม มา โอ้โบนัสถ้าเข้าไปร้อยห้าสิบผมว่ามันก็ โคตรแล้วครับผมโคตรสุดยอดเลยเอาเป็นว่าสองตาสุดท้ายนี้จะได้ไม่ได้นะผมก็ขอจบ ไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมเอาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ